สบายดี
สวัสดี
หนูมือก่อน
สวัสดี
โดย
วันนี้ดูมาพบพัก
มาพูดภาพก็มานี่ เก่งแท้อันนี้บ่ พูดไปทั้งพูดบัดนี้ลูกพดผักหอมพี่บัดนี้ พอได้ไหมพดแบบนี้ พอตัวนี้มันเปียกแล้วลูกอ๋อจ้ะ อันที่นี่มาพดผักนี่เก่งแท้อันนี้ หุ่นหุ่นเธอถือกระโปรงเจ้าของก็เปียกเลย เก่งเก่งเก่งในผมก็งามงามให้ป้าลุงในหัวใจหนึ่งผมกะ <laughs> พูดลูกหลานดึงไปทางนั้นบัดนี้ ดึงไป น้องบิว ดึงไปทางนั้นลูกอุ้ยอุ้ยถือกันได้ นะปีก ดึงปีกลูกสายยางมันยาวอยู่ เออ โอเค นี่น้องกระเบิง น้องจีนกระเบิง ทักกำลังงามเลยนี่ หัวละผ้ากระเด็ดยิงเด็ดยิงปง บีบเอาลูก บีบเอา จังนะ เก่งแท้นี่บ่น้องบิวนี่ ผ่อนเพลงเค้นผายนี่ได้เพลงเพลงเค้นผายนะ อืม กดผักซอยพ่อแม่เก่งดิอันนี้ผักอันนี้ก็งามงามผักสะระเน่บ่ ผักอันนั้นผักเสริมบ้านน้องห้องเนาะผักเสริมกูด เก่งดีนี่ อืม มาพดแต่มันเก่าแท้มาพี่ลูกผักบัวได้ท่านพดพี่ ผักบัวกับผักหอมพี่ลูก เฮ็ดเฮ็ดไปปล่อยเด้อ พดใช้แม่ผักบัวผ้าตัวนี้นะมีดอกนี่ เออเก่งเก่ง มันถือกระโปรงเจ้าของเด้อเด้อ ไป ดึงไป โอ้ย อืม อืม อ่ะเฮ็ดไปปล่อยป่ะนี่เฮ็ดไปปล่อยผักบัวนะ เออ เก่งเก่งเก่ง เออน้องวะเก่งแท้นะจีนเนาะ แม่เนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าดึงแม่อย่าดึงกล้องแม่ และอันสุดจ้าก็ตบมือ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 
สงการเลยสงการ
สงกรานต์เลยสงกรานต์เลย โหจะเจือลูกหลานผักบัวหมดนั่นเลยค่ะมาไม่บีบกันนะมาไม่บีบผักโพดผักหอมกันนะ มาอาจจะ
เขาบีบเอง
ค่อยค่อยค่อยผักหอมไม่ตู้มันกลนนะมะนะ อ่าอ่าสงกรานต์สงกรานต์ สงกรานต์นี่โอ้ย ถึงเจ้าของ
เมื่อสงกรานต์มาไล่
นั่นสิถือของเจ้าของนะฮะ อืม น่าเจน เบิ่งดูเบิ่ง
เฮ้ยได้ไหม
พ่อวันนี้เอามาพดตัวนี้วันนี้ มาพดผักหอมนี่ บีบฉีดฉีดใกล้ๆลูกฉีดใกล้ๆ ท่านได้ทัวร์ได้นี่ มันกลนมาแล้วคอยนี่ ฉีดเอาลูกบีบเอา บีบไกลๆบีบไกลๆ บีบไกลๆ บีบย่อขึ้นสูงๆมันถึงเมย์เลย พ่อมันนี่ พ่อพักพ่อพ่อพักนี่บัดนี้ พ่อพักสแกงนี่ลูก คนนี้คนนี้ละลายนี่มันจะงามนี่ลูกงามงามมันสแกง ไม่ต้องบีบมันก็ได้นี่ปล่อยลงแล้วเออโอเค พอได้ลูก มันถึงอยู่ มองได้บ่ทั่วมองมันแห้งๆลูกพอแล้วพ่อพ่อตัวนะพ่อมันเบียน้อยลูกบ่หดหลาย มันสิกลนนะ พอพี่บ่หดก็บอกเรื่องพี่บัดนี้ นี่นั่งข้างในกระโปรงยังเปียก มันถือกระโปรงข้างหลัง ผู้บีบไกลๆบิวบีบไปมันนี่ดอกบีบสีแม่สิบอกเบิ่ง เออ อ้ามันถึกพักแต่แม่นั่นสายยางจ้ะนะชงผมกะ งามมาดี พอไปใกล้ๆผูต้นนะท่านได้ถึงฉีดไปดึงไป เพศผมไม่เจ้าลูก
คุย
สาวคุยุยฟ้อนเพลงยังมานี่นะ ฮะ สาวเคนผายดู คนในหมองม่วงคนนั่น มันชุดอะไรลูก บีบมาบีบมา บีบมาลูก ใส่ละลายแล้วมันจังนะ ตัวนี้มันเป็นหลอกไปเลยเนาะ ผักนางตูไม่ได้ตัดหลอกมันให้มันแตกไหม ไปหดคาวันนี้ลูกอย่านั่งข้างใต้กระโปรงย่ำถูข้างหลังนะ ผู้บีบ บีบเอา ใช้ยางบ่ถึง น้องกะ น้องกะเบิ่งเอื้อยโหดพัก ดึงมาพี่วันนี้ลูกดึงมาดึงมาพี่ทางนี้เออ
นี่มันกันในรถ
อืม เออเหงานี่มัน มันเหยียบผักบัวได้ลูก ดึงกลับไปสายยางเขานะดึงกลับไป เหยียบมันเลย ให้น่ะตัวกระบีบมันเลยลูก เออ ทำแล้ว อ่ะหกโมงเลย เอาไปหม้อน้ำมันนี้ลูกดึงไปดึงสายยางกลับไปไปกลับไปคือเก่าไป ในสายยางถือผักบัวนะ
นี่มันกันในรถ
หดแล้วจะหดได้บ่ไร ดอกเราเดืองก็งามงามเดืองชิดุอยู่พอ นี่ลูกเหงานี่จะคือบ่หดนี่ดึงสายยางมาทางนี้ดิวิวเฮ้ย ดึงสายยางกลับมาลูกกลับมาไตอันผีเด้อมาหดผีเด้อ ดึงมา เฮ้ย จริงนอนเลยน้อง
นี่มันกัน
อืม ดึงอ่ะดึงออกแน่น่ะ สายยางมันเต่งอ่ะลูก มาเลยโคกมากเลยนี่สองเงานี่ พอแล้วหดลายแล้วตัวน่ะ น้องบิ้วนี่ลูก เอาบ่ฮดนะบ่แม่นพักหญ้าซื่อๆ อืมนี่ลูกหลานนี่นี่นี่ น้องบิว
เมนเมนมาหลอกกัน
แม่น อันนี้การนี่ฮดไอ้ลูก อืม กำลังแตกนอกำลังติดนอค่ากะ กี่อยู่รังห้องน้ำเนาะกลมาปลูกอยู่พี่บ้าน กำลังติด อืมเก่งดีลูกสาวข่อย ไปโอเคจบบาน เบิดแล้ว
ต้องทันเต็มดู
เต็มแล้วลูก ร้องเพลงน้ำไหนกว่า ร้องโคตรพักน้ำอารมณ์ดีน้ำไหน ร้องเพลงดู
เออ
หนึ่งสองหนึ่งสองสองสี่โอ้ถึกพักนะลูก ไปไปไปปลดนะ ไปพอแล้วไป ไปเลยจุน้อยผีตานีมาได้นี่คำมาเลย ไปไปหาประตูไว้ใช่ปะ ไปไปหาประตูไป ไปพ่อพ่อไปนี่บอกไปลงประตูไปไปหาหัวพักให้ไป ไป พอแล้ว มาล้างตีนให้แม่นะล้างนี่แม่ล้างมือให้แม่นะ ไปไปเบิ่งดอกเราเรื่องงามๆอยู่ชวนปะ ได้ดอกน้อยๆนะเนาะแต่บ่มีมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะบิว มาล้างมือให้แม่แน่นี่ น้องบิว น้องบิวล้างมือให้แม่แน่ โอ้โอ้ถึก ถึกชงไหม โอเคไป Let's go พ่อพ่อไปเบิ่งประตูปะ มา ดึงมาพี่ใส่ยางนะ ผมรุดเลย
นี่ผม
มาแก้ออกชัดผมหน่อยเนาะ ทำเลย พ่อพ่อแก้ก็ได้มันแก้ไปสิแม่บอกให้แก้ตัวเทิงนี่ก็พอไปเอาจังเมื่อแก้เอาบัดสินอนกันห้องประตูโอ้วิวงามแท้บอกมาดูหน่อย สวยจังเลย อืม คำแล้วอันนี้ ยังนะ
อันนี้ไปผูกสิผมเอา
อืมไผมาถิ่มนะ
เออของเรา
อืมหมากัดได้นี่ ไปใช้ห้องประตูละ พี่ว่างนี่ลูกหลานมันแปลนมากนี่ มากนี่มาหาทางหลอกเราเรื่องพี่
อืม
อืม
ไม่ ก็
โอ้ เยอะจังเลยมาพี่ลูกมาทางมันเป็น
แม่ยัง
ไหน
ก็เหมือนยัง
ของมี่
แม่ทำไมเขากินเนาะ
ฮะ โดยกินยังมันยังมุยหันมา
บ่เขาว่า เขาว่าเสีย
เออ
แม่ แม่พนะจนไปชุบกู
อืมตุดชุดด้วยเนาะเรื่องสิดูอยู่ในดอกหาวมันอภัยได้ดอกหาวมาเอาเด้อนี่ ดอกเราเรื่องงามๆนี่ เนาะบิว อยู่เฮือนน้องบิวดีเด้อนี่ ป้าสามันสิขึ้นเบี้ยได้ปยามผลนี่ มันหล่นลง เฮ้ย ปุ่นอะประตูคือบ่ได้ยินเสียงน้ำแต่ก็มันคือเสียงเปิดไลน์วิว ก็
นะ
อืม
นะ
อืม ไป
นะ
เอออยู่หันบ่ค่ะ พอไพ่
โอ้วิว
พอวิวอ่ะ
ประตูวิว
ประตูวิว
ยู
แพงบ่ประตู
เป็น
แพงทำไร
คิดไป
พี่แพงสิบเลย <laughs> พี่บ่มองบวบเลย ไม่อ้วนน้ำบ่ดับจ้ะ เดี๋ยวควัดไอ้มือน่ะ งูเงี้ยวฮัน ขี้เข็บตอดมือ
แม่แม่
เอออยู่ในดอกมันน่ะ
แม่
เฮ้ย
ฮัก
อืมมันเป็นมันหักมันสิตายเลยนี่ อ้าวยังมันตายบ่ ประตูตัดเหงามันมันเปื่อยไอ้ มันก็เป็นแนวนี้เนาะมัง
แม่ ป้าป้า
อืมบ่มีหมามัน มีวันปิดกินได้ ไป เดี๋ยวหมักชีดาปะ
นี่มันยัง
งูกบ งูกบ
เป็นหูกบ
งูค่ะ
หูกบปู
เออ
หูปู พ่น คุดนะ
แต่ยังออกนะ
นะฮะ
เอ้า บอกหน่อยกว่า ถึงรางวัลที่หนึ่งอยากได้ยัง ฮะ ไปเบิ่งหมักชีดาปะเบิดเอาไปจ้ะ
เอาเงินไป
เอาเงินไปละ ไปละปะเมื่อปะคำเนี่ยปะ
บัว เล่น
เอาไปประตูบ่ ไม่พาน้องมือนอนก็เลยสิเด้อน้องอยากนอนน่ะเด้อ
ป้าป้า
ฮะเดี๋ยวเราก็เมื่อลำหลังเข้าไป
แม่มองมองง่าย
อืม
มองง่าย
ไปลูกหล่ะปะ
มองง่าย
ไปเย็นผีตานี่ปะคำเนี่ยป้า
แม่นี่แม่มองง่าย
เออเออเออ เดี๋ยวปิดมันนะลูก แล้วแม่เมื่อก่อนเลยสิเด้อ บิว บายบาย ไป
เออ
เอ้าอยากมามานั่นเบิ่งชื่อคือบ่อยากเมื่อบัดนี่ ไฟในเตาบ่ ฮะ อ่ะสบายดีปะลุงกันลูกล่ะ
ไปในเต้า
ก็กวดของเราบ่แม่น อ่ะสบายดีปะลุงนี่
สวัสดี
หันหน้าพี่ละวะ
สวัสดี
โดยบ๊ายบายสบายดีเด้อปะลุงเด้อจบคลิปไปก่อน
ฮันดี